เฮ้ย วันนี้จะมีคนมาส่งของบ้านเรา นี่ไงมาแล้ว กำลังเดินออกมา ว้าย
แบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวยายเจี๊ยบมาแล้วนะเนี่ย
มายายเจี๊ยบมาตอน 5 โมงอะไรอะ เย็นๆ อะไรนะ
ค่ะ เปิดดูเลยค่ะ
นี่ ขอบคุณจ้า นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ สวยไหมคะ โอ้ my god ใครอะไรอะ อุ้ยตก
ไทยชุดสวย ไทยชุดสี
อ๋อ ของไอวงบัส US อะไรนะ นี่แล้วก็มีรถแดงด้วย แล้วการ์ดไม่มีหรอคะ มีกล่องจุ่ม อันนี้กล่องเปล่าอีก แล้วก็มีปากกา
ลองเปิดดูสิคะ
นี่นะคะ นี่ อ่ะ เปิดดูแล้วค่ะ ยังไม่ อยากเปิดอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้ยังไม่รู้ได้ว่าได้ตัวอะไร หนูยังไม่ได้แกะนะ อันนี้หนูไม่ได้ทำเอง อันนี้ขโมยแม่มา ดูนะ จับไปทุกคน ว้ายว้ายว้าย ตกตก ว้ายว้าย ตกหล่น มันตกอ่ะ
นี่ ฉันทำแบบ
ทุกคน อันนี้ยังไม่หมด ได้อะไร เปิดแล้ว เปิดตาแล้ว เปิดตา เปิดตา นี่ได้น้องตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ น่ะ ได้เป็นตัวเนี้ยทุกคน นี่ตัวนี้ ไปค่ะ นี่กล่องเปล่าจริงนะ ไม่เชื่อเราเขย่า นี่ไม่มีเลย กูกวาดอันนี้ไปด้วย
ชาร์จแบตเลย
อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ
แบตหมด